สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สุขุสุคนเนาะ พอๆกับสองน้องแทนคือเก่ามื้อนี้ก็ได้ มาเลี้ยงงัวคือเก่า โหบ่มื้อนี้มากับไผมากับน้องแทนน้อยสองคนอีกคือเก่า น้องแทนจอมป่วน โอ้ย สะใจ มากับน้องแทนสองคนพี่น้องเอ้ย เลี้ยงงัวก็กินข้าวเข้าไปนำ กัดบ่ละต้นสองต้น เลี้ยงงัวมากับน้องแทน ตอนนี้ก็เนาะ โอ้ย เอามาทุกอย่างมาให้แม่มาลูกมาอุ้ย อืม อืมเคาะไม้เคาะตอกไปแทนนี่แหละพี่น้องเอ้ยย่านแนวเดียวย่านฮานกับย่าน ห้างต่อห้างแตนพี่น้องเอ้ย มันในส่งกระเปียกเปื้อนเลย เลี้ยงบ่เฮิงดอกให้มันกินประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงกะเมื่อแล้ว อย่าได้ลูกอย่าแกล้งได้อย่าแกล้งได้ โอ้ ถูหญ้าลูก ถูหญ้าไว้ อืม <laughs> เมื่อจังหามน้ำลูก นอนตื่นแล้วก็นอนตื่นบ่เฮิงเพิ่นนอนตื่นประมาณเที่ยงบ่าย แล้วก็ประมาณแล้วก็บ่เฮิงก็กินข้าวกินน้ำแล้วแล้วก็ ลงมาเลี้ยงงัวกับน้องแทน สองแม่ลูกเลี้ยงงัวกินข้าวเข้าไปนำ กับชมบรรยากาศป่า นะพี่น้องตามป่าตามดงกับน้องแทนกับแม่น้องแทนนี่แหละ นั่นแหละชีวิตชาวไร่ชาวนาเฮาเนาะถ้ายามดำไร่ดำนาก็ดำนายามเลี้ยงงัวดำ ยามมัน ดำนาแล้วแล้วก็เลี้ยงงัว จักหน่อยก็เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วก็ผูกตามตอไผ่ตอเพื่อง แล้วก็พ่อน่ะก็เอาเพื่องไว้ให้งัว บางหันน่ะพ้นตกมาจาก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 มาใครไหนแต่ถือคันจอกมา ตกก็ตกบ่เฮิงปานใด ใครไหนถือถือคันจอกมานำ แล้วก็อยู่บังกกไม้บังกกไม้แล้วแล้วก็ บ่ได้เปียก หางของแท่นเห็นน้ำบ่ได้เห็นน้ำแล้วค่อยแล่น บูลงโลด หามเอ้ย เอิ้นเอิ้นน่ะบ่ได้อยากค้านได้เอิ้นน่ะ บักหลาเฮ็ดหยังลูก หืม ในกระตานี่บ่มีหยังมีแต่นม นมเนาะ นมน้องแทนถือมาเพิ่นกินแล้ว กินตั้งแต่อยู่เฮือนเลยก่อนสิมาเทื่อหนึ่ง ส่งใส่เตาใหญ่ หักน้ำน้ำบ่ได้ถือน้ำน้ำเพราะว่าน้ำน้องแทนเพิ่น อะนะให้กินน้ำก็บ่ค่อยกิน เพราะว่าเลี้ยงบ่ได้เฮิงปานใดแล้วก็พอให้มันกินพอให้มันอันนั้นแล้วก็พากันเมื่อ เด้อเด้อพากันอยู่เด้อ เลี้ยงตามให้ปลาแล้วออกไปหากับหน้าเขา ปลาน้อยน้อยๆนะปลาดอนน้อยๆนี่แหละ ออก ออกไปทางหน้ากับเขาเขา อิหยังเลยลูกมุมเมาเลยดิ โอ้ เมื่อจังหาอาบน้ำอาบใน เนี่ยไปทางใดเลย เขากำลังเริ่มเคี้ยวฮะนี่น่ะตัวนี้เขากำลังหัว จ้าบ่แม่นเอะ จ้าเอะ เห็นไหมดูลูก กิ๊ก จะ <laughs> กิ๊ก <laughs> โอ้ย งัวเขาไปได้ลูกแมงมีก็ลายมาหันได้เฮ็ดมาแต่ใช้ลูกบักหลาได้น้ำไม่เถาบ่ โอ้ ไม่มีก็ลายลายพี่น้องเอ้ย จอหูจอตา แมงกินาด แมงกินาด เพิ่นอันนั้นงัวเพิ่นห้องงัวเพิ่นได้ลูก งัวแม่เฒ่าน้องแทนงัวป้านี่แหละในบ้าน เพิ่นก็มาเลี้ยงคือกัน ได้แอดพี่น้องก็อยู่ตามโฮมตามห้อยไป อันเด้อพากันกินดีๆเด้อลูกเด้อ อืมเอาไปให้แม่เฒ่าไปลูกไป อ้าวฮือพะจิฮือบักคำสิเอาไปใช้เลย เอาไปให้แม่เฒ่าไป บักคำก็อยากได้บ่ บักคำอยากได้บักคำกับป้าไว้ในกระต่ายแหละสะป้าไว้ หลอกขี้ดินมันออกหลอกเป็นอีก งัวกระจ้อยพี่น้องเอ้ย จ้อยเพอฝนตกลิ้นซองมื้อน่ะบ่ได้ไปทางใดบ่ได้ออก เอาออกมามันก็บ่กินบ่หยังเอาเพื่องให้กินก็บ่กิน จ้อย ได้กระตาเลยพี่น้อง ได้กระตาไปจุ่มลงน้ำเลย เบิ่งเอาเด้อ น้องแทนนี่ มักเล่นน้ำเล่นในนี่ เพ้อบ่ได้ดอกในนี่นะได้เฮ็ดพอดอกหนึ่ง เอาไปล่างบ่ ลักเอาข้อไม่เถาไป ฮะ ได้ที่ได้ใจน้องแทนเล่นน้ำ ได้ที่เลย งัวก็อยู่เพราะงัวบาดนี่ กินในพายนะก็ไปก็มาเพราะมันหยามันพอนะหยาผักปอดนั่นเด้ แล้วมาเลี้ยงว่านนี่ผู้เดียวเฮาก็เลี้ยงเท่านี้แหละ บางครั้งได้เฮ็ดพอโอ้ยแตกแล้วเฮ็ดพอก็ เข้าในเฮ็ดหัวอ้อมเบิด เลย แบบบ่ให้งัวให้งัวให้อิหยังเข้าไปเลย เขาก็ปลูกหญ้า ทำ เอาเฮ็ดพอล้างน้ำ โพดโพ ส่งกระปุก ผู้แลเลี้ยงไปทั้งผู้แลทั้งเฮือหน้าเหือทั้งนั้นแหละ มาลูกมามามา พอน้องแทนก็มาน้ำลังพี่น้องเอ้ย
แม่มันมันก็
พอน้องแทนมาน้ำลังเพิ่นเห็นหมากกระดิ่งงัวใส่งัวจะได้ นี่เด้
ระวังหานเด้อกกติ้วนี่
อืมคอยแหงบู ได้กระตาหอยคอ
หานหลายคือหยังนี่
ซองพอลูกเขาจะเว้ากันพี่น้องเอ้ย <laughs> พ่อพ่อมาน้ำลัง <laughs> ลูกถือกระตากระบุงหอยคอ <laughs> เออเออ เพิ่นเห็นมากระดิ่งใส่งัว พี่น้องเอ้ย ลูกก็เคาะ เกิบกะขาดพอเกิบ เมื่อจังถิ่มเด้อลูกเด้อ <laughs> ใส่ใส่เอาซื้อสุดลงมาให้ตัวเดียว มักแต่ ดกกุนโพนอยู่มักแต่น้ำ มักแต่น้ำ เออ เฮ็ดได้จะมาแกล้งถือค้าแม่บัดนี้ น้องแท่นน่ะเคี้ยวแห้งขนาดเลย <laughs> อันนี้สีเป็นสีเดียวกันแล้วก็พอเพิ่น ในได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องแทนนะพี่น้องเนาะแม่น้องแทนก็สิได้จบคลิปเพียงเท่านี้แหล้วเนาะ คลิปหน้าพอกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ หามถุงย่านะแม่ลูก โอ้ย ลาเลยเนาะบ๊ายบาย